สวัสดีครับ ผม AofBangnara นะครับ วันนี้ผมก็จะมาที่ป่าหมากนะ ผมตั้งชื่อทริปนี้ก็คือ มาตามเพื่อนนะ หรือเพื่อนบังคับมา เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันได้มาเอาของเอาเต็นท์เอาอะไรของผมเนี่ยไปแล้วนะ โดยให้ผมเนี่ยทำธุระเสร็จก็ให้บิดมอเตอร์ไซค์ตามมานะครับ ก็เอาละผมก็ตามมาเลย แต่ตอนนี้เหมือนผมว่ากำลังจะหลงอยู่ในที่ไหนสักที่นะ ของโซนปราณบุรีนะครับ จุดหมายคือป่าหมากแหละ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เอาเป็นว่า ผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันว่าผมจะถึงป่าหมาก หรือว่าผมจะหลงแล้วก็กลับบ้านนะ โอเค ตอนนี้ก็ทางสวยนะดูดิ ทางโคตรสวยเลย โอเค เดี๋ยวผมบิดก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสวยๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงลมมันเข้าดังมากไหมนะ เพราะว่า ผมลืมเปลี่ยนชิวมานะ เอาชิวเล็กมาไม่ได้เปลี่ยนชิวสูงมา โอเคครับ เจอกัน สี่ครึ่งแล้วยังไม่ถึงที่กางเต็นท์เลย เฮ้ยผม ผมมาผิดที่ป่ะวะ <laughs> เอาแล้วแล้ว ลงอีกแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ เย้ เจอทุ่งอะไรก็ไม่รู้
หลังจากหลงได้สักพักนะครับผมก็เริ่มจะเพลินกับบรรยากาศของเส้นทางนะครับ ซึ่งอากาศเนี่ยบริสุทธิ์มากนะ แล้วก็อากาศเนี่ยเริ่มเย็นนะครับ เย็นสบายครับ บิดเพลินๆครับ ฟังเพลงไป บิดเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้กังวลกับการหลงเท่าไหร่แล้วนะครับ หมายถึงแค่ช่วงนี้นะ
หลังจากปิดมาได้สักพักนะครับ ตอนนี้ก็จะพบกับถนนคอนกรีตนะ เดี๋ยวก็คงไปถนนลาดยางต่อ แล้วก็ต่อด้วยถนนคอนกรีตสลับกันไปมานะครับ แต่ตอนนี้สัญญาณมือถือไม่ค่อยจะมีแล้วนะ เดี๋ยวมีบ้างเดี๋ยวหายบ้างนะ น่าจะเริ่มเข้าใกล้บ้านป่าหมากแล้วนะ ถ้าผมไม่ลงอะนะ โอเค เอาลูกเบลเลอร์เลย วู้ โอ้ยตะลุย เมื่อกี้ จี พี เอส ผมหยุดทำงานนะ เนื่องจากมันไม่มีสัญญาณ จี พี เอส ที่ดีพอนะครับ ก็เจอกับสามแยกนะ แล้วก็มีร้านขายไส้กรอกอยู่เว้ยผมก็หันไปถามเขาว่า เออพี่ครับ เออป่าหมากไปทางไหนครับ แล้วคือผมก็เงยหน้าขึ้นไปเห็นที่ร้านเขาพอดีอะที่ร้านเขาติดป้ายสีขาวว่าป่าหมากให้ตรงมาทางนี้ ติดอยู่ที่ร้านเขาเลย <laughs> แสดงว่ามีคนถามพี่เขาบ่อยมากเลยอะ เออสุดยอดเลยถูกทางแล้วตอนนี้ ไปกัน เอามาพี่มาแล้ว โอ้ ทางเข้าพอตัวอยู่นะ นี่ น้องเสือ จะเข้ามาไกลแค่ไหนก็ยังมีแฟลชอยู่นะ โอ้ไกล ลามไกล วัดท่าอะไรสักอย่างแล้วอ่านว่า มาแล้วเจอแล้วเนาะ บ้านป่าหมากตรงไป เย้ โอ้ Let's go Let's go เอาล่ะตอนนี้ผมกำลังหลงอยู่หรือเปล่า ไม่หลงแล้วเพราะว่าเจอคนแล้ว อยู่ดีๆมันก็มืดๆลงนะคงคงเป็นเพราะว่าเขาบังแสงนะครับ เย้ บอกได้เลยว่า ตาเราที่มองเห็นเนี่ยสวยกว่าในกล้องนะผมว่านะ เพื่อนมันได้บอกผมสักคำไหมว่าทางมันเป็นจังซี่ สบายแหละเพื่อน ว้า ว้า หัวตะโคน โอ้โห มาถูกทางปะเนี่ย มาได้โอ้ได้ ฮะหลงปะเนี่ย โอ้ย เออ เฮีย วัว โอ้โห ไกลปะเนี่ย โอ้ เฮีย เออ หมาป้า น้องๆ ป้ามาทางนี้ป่ะครับ ป้ามาทางนี้ป่ะ โอเค ไม่บอกจริงด้วย ว้า โอ้โห อืออือ โอ้โห แล้วเล่นกูแล้วโอ้ย เออ ไปไหนดี ไปไหนดี เออเออเอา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 เอออ่าเออเฮ้ยนิดนิดหน่อย มาถูกทางปะเนี่ย ตอนนี้ผม ตอนนี้ผมมาถูกทางไหมครับ ผมมาถูกทางแล้วใช่ไหมเนี่ยใครก็ได้บอกผมที เออ
นี่ พอสิ้นสุดทางดินก็จะเป็นทางคอนกรีตนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะเป็นทางดินเหมือนเดิมป่ะนะ จริงๆผมเคยป่าหมากมามาป่าหมากแล้วทีนะแต่ว่า มันจำไม่ได้เลยว่ะ เฮ้อ เออเอาเอาเอาดิเอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมา เออเฮีย เฮียเออเออลั่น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  อีสายแล้ว เอาเอ้ยเอ้ยเออเออ เออ เฮ้ยเอา เป็นพลังว้า เออ เออ จ้า จ้า เฮ้ยซ่าคืออะไรครู เย้ วู้ เยี่ยมาแล้วมาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ป่าหมาก แต่แดด ครับ
เที่ยวหรือมากางเต็นท์ค่ะ
มากางเต็นท์ครับ อยู่ข้างใน
มากาง นัดมากางเต็นท์ มากี่ท่านคะ
มาคนเดียวครับคนนี้
มาคนเดียว
เดี๋ยวผมขอขอจอดรถแป๊บนึง หนึ่งกคสามสามหกเจ็ด
แล้วก็เสียค่ามัดจำขยะร้อยห้าสิบนะคะ
หนึ่งกค
ได้บ่
หนึ่งกคสามหก
ฮากิโกะปะ
ลูกค้าเรียนรู้ว่า
หนึ่งคน
ลูกค้าเรียนรู้
แล้วก็ค่ามาจำขยะด้วยฮะ
ว่า
ค่ะ
ทำและ
อีกร้อยห้าสิบ
ลูกค้าเรียนรู้นี่
พี่ต้องเอาพี่เอาไปทิ้งให้หนูข้างนอกนะแล้วพี่จะได้ค่ามัดจำสิ
ลูกค้าเรียนรู้ว่า
ครับ
จักรยานที่
อันนั้นร้อยเดียวก็ได้อะพี่ค่ามัดจำพี่อะ
อ๋อ
เข้าใจยัง เขียนเขียนยัง
นี่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่อันนี้ผมอันนี้แหละ
วันนั้น
คูปองนี่ค่ะ
เพิ่งเขียนเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ป่ะ
นี่ค่ะพี่
อ๋ออันนี้ด้วยอันนี้ค่ามาจำขยะอันนั้นค่าเข้า
ลูกค้าเรียนรู้หรือว่าลูกค้าเรียนรู้
ครับเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะพี่ตรงป้ายตรงนั้นอะ
หรือเปล่า
แล้วก็จะมีพนักงานอยู่ด้านล่าง
ลูกค้าเรียนรู้หรือว่า
อ๋อลงลงมาตรงนี้ใช่ไหม
ตรงตรงที่มีป้ายแล้วก็ขับตรงไปตรงนู้นหน่อยหนึ่ง
อ๋อครับ ครับ
ลูกค้าเรียนรู้หรือว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกค้าเรียนรู้หรือว่า
นี่ไง ทางดีมีเซเว่นมีวัวด้วย ไหนกูต้องไปตรงไหน
เนี่ยเราติดข่าวเลย
ไหนวะอ๋อ
ได้แต้มดิเดินหาไปกับเขา
มีเหรอวะ
กูก็ไม่รู้ไปไหน
โอ้โห ไป
ไปดิเดินหา
ไปละ ตอนไหนเนาะ ขณะนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีก็มาถึงพอดีนะครับถึงแล้ว นึกว่าจะหลงซะแล้วไม่หลงนะเจอเพื่อนเรียบร้อยแล้ว อันนี้เต็นท์มันเดี๋ยวให้ดูเต็นท์มันนะ เชี่ยเต็นท์ก็ดีอ่ะเดี๋ยวดูเต็นท์ผมนะ เต็นท์ผมอย่างกะโหลโป <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจัดการเก็บข้าวของกัน นี่ แสงลิบลี
ลิปปีที่ปลายเทียน
แล้วเต็นท์แม่งก็ไม่ได้เป็นถามมันได้มองเป็นถามเลยเฮีย
นี่ กางเต็นท์เสร็จแล้ว
เป็นทรงเลยเฮีย
ส่งเฮียอะไรก็ไม่รู้
อันนี้อะไรเนี่ยงบหมดเสาทับขาดไปอันหนึ่งก็เลยเหลือแค่นั้น
จากทรงผีเสื้อไอ้สัตว์กลายเป็นทรงเสื้อ
กางเต็นท์ภายในเวลาแป๊บเดียว อืม อันนี้นี่ถ้าสังเกตเนี่ยเขาจะทำเป็นเขื่อนเป็นชั้นๆนะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่อุ้ยมีเต็นท์สีชมพูคู่นั้นด้วย อืม นี่ ก็ไม่เห็นมีปลาเลยนะไม่น่าจะมีปลาหรอก ปลาไม่น่าจะลงมาไม่ได้ติดหินติดหินชั้นบน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินสำรวจ มาเย็นไปหน่อยนะไม่ได้เล่นน้ำ <laughs> ต้มแซ่บสูตรไหนว่าใส่น้ำจิ้มไก่
เออไม่เป็นไรแล้วมันก็เปรี้ยวๆน้ำมะขามเหมือนกัน
อืม อืม
ได้อยู่เชื่อกูเถอะ เหมือนต้มหมูให้หมาเลยเมื่อก่อนน่าจะ
ใส่น้ำจิ้มไก่ในต้มแซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย ไอ้เหี้ยมึงมาอาหารเป็นพิษที่ตรงนี้ดีกว่าจะออกมาได้ไก่ด้วย
เฮ้ยไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเหี้ยพอเริ่มมืดไฟไฟเริ่มชัดแล้ว
ไม่ต้องห่วงอาหารกูอะห้องน้ำอยู่แค่นี้ ขี้แตกกันหมดนี่แหละเหมือนกันไม่ต้องห่วง
นี่ ห้องส้วมอยู่แค่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเชฟเชฟรถการันตี
มึงให้มันเลิกคอนเทนต์ไป
อ๋อมะนาว
ไม่มีใบกะเพรา
ไม่เป็นไร
ในวันที่ไม่มีใบกะเพรา
ถือว่าเป็นต้มเล้งแล้วกัน
อ้าวเฮียเหลือสองขีดแล้ว
เวนแล้วเฮียสักพักเฮียมืดมิด
สองขีดเพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดเนี่ยนะเว้ย
เฮ้ย โคตรโซดานี่หมดแล้วไปไหนวะ กาโน่กู
คือมันกระโต้
อุตส่าห์พกกัญชาซอยมาก็ไม่เป็นไร
ไหนวะอยู่ไหนวะ มันละลายหมดละลายก่อนไง รอจิ้มแจ่วก่อนจิ้มดิ
แดงแป๊ด
มันต้อง
อืม
ดึงรสชาติของเนื้อดีสุดแล้วเกลือ
โอ้โหนี่
บางโตบอกมา มึงไม่รู้จักบังหรือไงวะไอ้สัตว์
นี่ อืม นี่
รู้จักบัง
หรูหราจัด
บังไห่ทั่วไอ้เหี้ย
ทะลุแล้วเหรอ
อืมอ่ะแดกเข้าไปดิ อืมอร่อย
อื้อหือ
อี บ่แสบ
จืด ไอ้เหี้ยต้นตีนมาก
เอาละ
ไฟไหม้
เอามึงไฟส่องส่องไฟฉายให้กูหน่อยด้วย โอ้ย
เอาแอลกอฮอล์เอาแอลเอาแอลกอฮอล์ที่เพิ่ม
เอออุ่นอุ่น
ตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีครับ เช้าแล้วครับ แต่ภูเขายังบังแสงพระอาทิตย์อยู่นะ เดี๋ยวแสงพระอาทิตย์มาก็คงจะร้อน <laughs> แต่อากาศหนาวอยู่นะ
นี่เนี่ยไอ้นี่เราวิ่งเข้าเต็นท์หนี
เฮ้ยคนละตัวไอ้นั่นต้องมีรอยน้ำตาลตรงกลางหัวดิไอ้อ้วนอะ
อะไร
ไอ้ดำมันอ้วนอะ
ได้ถ้าถ้าทุกคนนี้ก็กินไม่ได้แล้วไม่
ไม่ให้ดูด้วยนะ <laughs> กูพยายามดูไม่ให้กูดูด้วยนะ
ได้ไหม
ได้อยู่ แค่แข่งดิ
เฮ้ยอ่ะ
อะไรตอนเนี่ย
แตกไหม นี่ยังใส่ไม่ได้เหรอ
อืม ขากล้อง
ใช้ช้อนไปสองอันเอา
ขากล้องใครแม่งยังกับทีทีทีวี
ช่วยกัน
เออ
อะไรนะ
เออกล้องมันจริงจังจัด
<laughs> บอกแล้วว่าถูกกว่า
พี่
ตากล้องถ่ายรูปบัตรประชาชนไอ้เหี้ย
โอ้โหสัส กูนึกว่าจะมาทำข่าว
เออได้ถูกกันไอ้เหี้ย
กำลังร้อนมันยังร้อนอยู่อะถ้าฟังก็คือฟังนานอะ
นี่ที่กูเดินเข้าออกซ่วมนี่เพราะไอ้แหนมนี่เปล่าวะ
ดมกลิ่นเอาวะ
แม่งอร่อยดีด้วยอันไหนอร่อยสุดแม่งน่าสงสัยนะ
อาจจะเป็นหม้อเนื้อป้ายเหลืองก็ได้
มันเน่าแล้ว
เสือร้องไห้นะ
เออ
เออหนูต้องทำเนื้อให้หมด
เหี้ยเคี้ยวยากด้วย
เหลือเหลือเนื้ออะไรมั้ง
จริงๆมันก็เน่าอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันจะเฟะไง
ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที เมฆบังแดดนะตอนแรกแดดเปรี้ยง ไปแล้วลงเลยน้ำ โอ้โห เขาจะพลิก โอ้ โอ้หินลื่นนี่ว่า โอ้ตรงนู้นที่มีพวกคาเฟ่พวก เออตรงนู้นข้ามขึ้นไปตรงทางดินขึ้นไปบนเขาเป็นสำนักสงฆ์ โอ้โหจะล้มจะล้ม อ่าโอเคเปียกน้ำแล้ว <laughs> โอ้ลม รู้เรื่อง ไอ้ชั่วลงน้ำมาแล้ว <laughs> ผีเสื้อตอม โอ้ผีเสื้อเพียบเลยอยู่ดีผีเสื้อมาเพียบเลย โอ้ ไอ้เจี๊ยบ เออ ไม่ได้ เก็บเต็นท์เก็บเต็นท์ <laughs> สวัสดีใหญ่ โอเคเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับแล้วก็ลาไปด้วยบรรยากาศของป่าหมากในตอน เอ่อสิบเอ็ดโมงเช้าเลยนะน้ำเย็นเจี๊ยบนะแก้ร้อนได้นะ แดดร้อนพอประมาณ เมื่อเช้า ตื่นมานี่อากาศอยู่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศานะครับก็ใช้ได้เลยเมื่อคืนก็ประมาณยี่สิบองศานะ โอเคชมบรรยากาศครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ Good luck see you.